พี่หนักเท่าไหร่ครับ
นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พี่จะมาออกนะคะ ขออนุญาตตอบแต่คำถามที่
หนวดขึ้นแล้วนะ
เกี่ยวข้องกับรายการเท่านั้นนะคะ
อันนี้พี่ทำงานอะไรอยู่ครับ
ดูแลรถทัวร์อยู่
แล้วป้าพี่ซีดมากแล้วนะจริงๆพี่ก็รวยทำไมพี่ไม่ติดสติ๊กเกอร์ให้มันใหม่ไปเลยวะฮะ
บางคันก็อยู่นอกเหนือความดูแล จริงๆอู่ใหญ่ที่อยู่ที่โคราชอะค่ะบางคันก็ออกไปต่างจังหวัดพี่ก็ไม่ได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
เรา รู้สึกนี่สมบูรณ์ขึ้นนะฮะตั้งแต่ในรูปเนี่ย
มีเงินไงคะ
ธุรกิจดีนะฮะ
ค่ะมีเงินค่ะ
พี่มีลูกหรือเปล่า
มี3 คนค่ะ
3 คนเขารักพี่ไหม
ค่ะ ต้องไปถามเขาดูเอาเองนะคะ
ลูกพี่นี่เขาชอบอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีหรือเปล่าที่เรียกยากๆเนี่ยอะไรนะซีอะไรนะซีวงซีวอน
ก็มีลูกสาวคนเล็กอยู่คนนึงอะค่ะ
อายุเท่าไหร่
15ค่ะ
15ฟังไว้นะครับอีไผ่เท่ามึงเลย
จะเอ่ยชื่อกูทำไมล่ะ
จำไว้นะครับน้องเขาเมื่อกี้เท่ามึงเลยครับพี่รู้สึกไงกับพฤติกรรมที่มันเป็นการที่คลั่งเกาหลีแบบโอ้โหพี่เอ้ย
พูดเรื่องนี้แล้ว
พี่ถอยขนาดนี้ พี่จะไล่ยุงหรือเปล่าพี่จะถอนแรงจริงอ่ะพี่ถอนไปทางนู้น
เอ้ยเจ๊เกียวไม่ไหวแล้วเจ๊เกียวจะเป็นลม
ขอเวลาเจ๊เกียร์แป๊บนึงฮะ เฮ้ยขอเจ๊เกียร์แป๊บนึงเฮ้ยน้องแต่งหน้าซับเหงื่อหน่อย หายใจไม่ทันนะอย่าขำแรงครับ โอ้โหเก้าอี้เบี้ยว
บอม
ขอโทษครับเจ๊เกียวคือคำถามที่ถามเมื่อกี้คือพี่รู้สึกไงกับการที่ลูกพี่แบบพี่คลั่งเกาหลีมากวะ
พี่หนักใจมากค่ะพี่ไม่รู้จะทำยังไงดีคือบางทีก็เลิกเรียนไม่คุยกับใครอ่ะไปนั่งอยู่หน้าคอมคนเดียวเป็นโอป้าโอป้าได้ยินเสียงเกาหลีมาเต็มบ้านเต็มเมืองใครด่าก็ไม่ได้นะคะใครด่าก็ไม่ฟังค่ะบอกว่า
เขาค่อยก้าวร้าวนะเด็ก
เป็นเรื่องของหนูอย่างเงี้ยหนูชอบของหนูหนูไม่ได้ทำอะไรผิดหนูไม่ทำใครเดือดร้อนเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบยาวไปแล้ว ถามนิดเดียวนะเทปมันมีแค่3 นาที ต่อไปฮะคำถามนี้น่าสนใจทีเดียวพี่คิดจะตักเตือนลูกพี่บ้างไหมทำขนาดนี้
พี่ทำ
มาก
น้องเห็นพี่
โอ้ทางนู้นครับทางนู้นพี่เอาที่ฆาตกรรมไปก่อนเลยขอแจกของรางวัลก่อนเลยฮะไม่ไหวจริงครับตอนนี้ไม่พี่ผมขอแจกของ
โดนขับเลย
ไม่แข่งนะคะ
อันนี้ แจกของรางวัลเป็นของแบบของฝากนิดนึงเล็กๆน้อยๆครับจากทางรายการเข้าใจป่ะเฮ้ยใครเข้ามาวะ สมมตินะฮะการเปรียบเทียบกับพี่คิดไงการเปรียบเทียบลูกเต๋อลูกชาวบ้าน
พี่คิดว่ามันเป็นแรงผลักดันให้ลูกนะคะให้ลูกรู้สึกว่าอยากจะฮึดสู้ขึ้นมาให้เท่ากับคนที่พี่เปรียบ พี่ไม่คิดว่าการกระทำนี้แย่นะคะ
ผมไปถามเด็กหลายคนมานี่เขาไม่ค่อยถูกใจการที่ผู้ปกครองทำงานเท่าไหร่นะพี่มีความเห็นไงกับน้องๆที่ฟังอยู่ทางบ้านนะ
พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดนะคะที่ผู้ใหญ่จะตักเตือนเด็กแบบนี้นะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ผ่านโลกมามากกว่านะคะยังไงเด็กๆก็ต้องควรจะฟังมันเป็นเรื่องที่ถูกนะคะ
แจ่มฮะพี่คนนี้นี่ทัศนคติดีมากถือการเป็นเจ้าของรถทัวร์ที่ดีแต่ว่าเรื่องเกาหลีนี่เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้พี่บ้าเกาหลีหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่พลาดเลย
พี่ไม่เคยดูพี่ไม่เคยดู
ไม่ให้ลูกดู
พี่เห็นลูกดูแล้วพี่เอือมมาก
พี่ทุ่มลูกเลย
มึงเอาอีกแล้ว วันนี้มึงเล่นกูหลายดอก
เหมือนกูปัญญาอ่อน อยากจะฝากเลยถึงลูกพี่นะครับ
เอื้อยเลิกเถอะลูก แม่เหนื่อยแม่ขี้เกียจเตือนแล้วเห็นตะพงไหมลูกข้างบ้านเราอ่ะเขาเรียนดีเขาโอ๊ยแม่ไม่อยากจะพูดแล้วแม่พูดบ่อย
แน่นเหมือนเดิมหนักแน่นทีเดียว เบี้ยว ครับ ต้องขอบคุณนะคุณเจ๊เกียวนะฮะในวันนี้ที่สละเวลามีค่าที่ในการคุมรถทัวร์ของเขานี่สายกรุงเทพโคราชนะอย่าพลาดทีเดียวนะฮะเท่าไหร่ครับตอนนี้ค่ารถทัวร์
180 บาทค่ะ
น้ำมันเขาลดแล้วนะ
นี่ราคาเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ
ไม่บอกต่อนะฮะไม่บอกผ่าน
ไม่ค่ะ
ท่านเรามี gift voucher ครับ เรียกว่าเป็นโรงพยาบาลเลยดีกว่าคลินิกไม่ไหวแล้วอุปกรณ์ไม่พอจริงเอาเป็นโรงพยาบาลทำฟันทุกอย่างศูนย์ทันตกรรมลาดพร้าวครับสำหรับลมปากสะอาดกลิ่นหอมสดชื่นเลยทีเดียว
แกว่าจะเฉาชุยเหรอ
อย่าเรียกว่าเฉาฉุยด้วยฮะโคตรเหม็นเลย ล้อเล่นนะครับเจ๊เกียวขอบคุณเจ๊เกียวครับ
ขอบคุณค่ะ